เคยสงสัยไหมคะว่าต้องวัดนิ้วมือยังไง ตอนที่กำลัง ซี เอฟ แหวน วันนี้เจสซี่จะมาบอกค่ะ สิ่งที่คุณต้องการมีแค่ สอง อย่างเท่านั้น หนึ่ง นะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็ สอง ก็คือเชือกค่ะ สิ่งแรกนะคะก็เลือกว่านิ้วที่เรากำลังจะสั่งก็คือนิ้วไหนเนาะ เพราะว่าทุกนิ้วนะคะก็จะใส่ไม่เหมือนกัน วันนี้เจสซี่จะมาวัดนิ้วนางให้ทุกคนดูนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราก็ต้องใช้เชือกแล้วก็พันไปที่นิ้วนะคะ อย่างนี้ ตอนได้แล้วนะคะ ก็ล็อกเหมือนเดิม อย่างนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอามาเทียบกับไม้บรรทัด ครั้งนี้นะคะจะเป็นมิลนะคะ จะเป็นตัว เอ็ม เอ็ม หลังจากนั้นนะคะ ก็ทาบไว้ตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเอามาเทียบแล้วนะคะ ใน เอ็ม เอ็ม อันนี้จะเขียนว่าจริงๆแล้วเจสซี่ไซส์ ห้าสิบสี่ นะคะ ห้าสิบสี่ เอ็ม เอ็ม นะคะ แต่เทคนิคก็คือเราต้องลบสอง ดังนั้นไซส์ที่เจสซี่จะส่งให้พี่เพื่อจะ ซี เอฟ แหวนก็คือ ห้าสิบสอง ค่ะ นี่นะคะก็คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่สามารถวัดไซส์แหวนตัวเองได้ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ที่มีที่บ้านค่ะ